ฮัลโหล สวัสดี วันนี้เรามาเล่นด่านนี้กัน เขาอัปเดตใหม่ เขาอัปเดตตอนไหนล่ะ เออไปเมื่อวานที่มึงไปเล่นมาไม่ใช่เหรอ มึงไปเล่นมา บอกว่า ตา
จำไม่ได้
โอ้ย มันจำไม่ได้อีกแล้ว นี่ไงครับ ผมได้ตัวนี้มา ตัวนี้ดิ ตัวที่ผมอยากได้ ดูพลังอันโหดเหี้ยมนี่สิ ว้าว รอสู้ โอ้ย พูดอะไร เยี่ยมเลย ไปก่อนนะ โอ้ ควรจะ
ยัง
ช็อตดอบช็อตทีวีเตรียมตัว อะไรเนี่ย อู้ เติมก่อน เฮ้ยทำได้ไง ว้านี่คือร่างอัปเกรดขั้นสุดท้ายของไททันทีวีเมน โอ้
ตัวฟ้า ส้ม
นั่นมันม่วง
นาทีหนึ่งน่าจะ 1 นาที
อุ้ย ไม่นะหน้าจอเขาแตก โอ้ย โอ้ย ว้าได้ทันที
หายไปแล้ว
แมนโดนลากกลับมาอีกแล้ว เขากลับมาอีกแล้วโอ้ยช่วยข้าด้วย ไม่นะ จะฆ่าข้าจะก็ลงบาย
เป็น
ไม่นะ โอ้ no oh no oh no My name โอ้ จำได้ดีมาเลย เอ้ย เอ้ย What's your name?
ขายมัน
โอ้ยขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยขอแป๊บนึงนะ
บ๊ายบาย
ยังไม่บ๊ายบายขอ
เทช็อตเทช็อตเทช็อต
โอ้ตัวไททันทีวีแมน ตายแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครั้งหน้าเจอกัน
บ๊ายบาย เออ
บินได้นะ